ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดาวราหูจะย้ายในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด เวลาประมาณ เก้าจุดสี่สี่ น เป็นการย้ายของดาวราหูที่ทับลัคนาราศีมีนอยู่ ย้ายออกจากลัคนาราศีมีนนะครับ มาอยู่ในเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีมีน ก่อนที่จะอธิบายรายละเอียดให้ฟังนะครับ ขออธิบายตรงนี้ให้ฟังก่อนว่าราหูกับพระเกตนั้นเป็นเพียงสองดาวที่มีการโคจรตามเข็มนาฬิกา นอกจากนั้นแล้วดาวดวงอื่นๆล้วนแล้วแต่โคจรทวนเข็มนาฬิกาทั้งสิ้น การที่ดาวราหูขยับย้ายออกจากชาวลัคนาราศีมีนมาอยู่ในเรือนวินาศตรงนี้นั้น ในส่วนของข้อดีนะครับ มักจะหมายถึง การที่คุณจะมีข่าวดีโชคดีจากงานทางไกล ถ้าคุณจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆนะครับ ก็จะมีความสำเร็จ แต่มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือพยายามทำแบบที่ไม่ให้คนอื่นเข้ามารู้เรื่องของเรามากนัก หรือบางคนอาจจะไปเป็นนอมินีทำอะไรให้กับคนอื่นก็มีความเป็นไปได้ คำว่านอมินีนี่ไม่ได้หมายถึงผิดกฎหมายเสมอไปนะ บางครั้งอาจจะมีนายทุนมาลงทุนให้คุณเขาเห็นคุณมีความสามารถ เขาเห็นคุณมีศักยภาพ เขาก็เอาเงินมาลงทุนให้คุณได้ทำ เขาอาจจะหุ้นส่วนอยู่ด้วยบ้าง แต่ว่าการบริหารงานนั้นล้วนแล้วแต่เป็นคุณเริ่มดำริเริ่มทำทั้งสิ้น ซึ่งงานในแนวนี้นั้นถือว่าส่งผลดีอย่างมากมายกับชาวลัคนาราศีมีน นี่คือสิ่งที่โดดเด่นจากอิทธิพลของดาวราหูถึงแม้ว่าจะอยู่ในเรือนวินาศแต่ก็เป็นเกษตราธิบดีนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของดาวราหูที่อยู่ในตำแหน่งตรงนี้ คุณมักจะมีคนคอยให้การสนับสนุนแบบลับๆแบบไม่เปิดเผย จะทำธุรกิจหรือทำอะไรก็มักจะมีคนเข้ามาให้การสนับสนุน และเป็นการสนับสนุนที่เขาเองไม่อยากจะออกหน้าออกตาอีกต่างหาก ให้คุณลุยให้คุณทำ ซึ่งคุณก็จะทำได้อย่างดีนะครับ นั่นหมายความว่าจะมีกำไรมีสิ่งที่ดีเข้ามา แต่ในทางกลับกันนะครับ ข้อเสียของดาวราหูที่อยู่ตรงนี้ ต้องบอกคุณก่อนว่าพยายามนะครับ อย่าไปทำอะไรในลักษณะของการสร้างศัตรู ราหูที่อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเรือนวินาศแล้วก็เล็งไปยังเรือนอริด้วย อย่าไปสร้างศัตรูในทุกๆกรณี หรือใครจะมาเป็นศัตรูกับเราเลี่ยงได้เลี่ยงเลย อย่าเข้าไปเป็นศัตรูด้วย อย่าเข้าไปอยู่ในวงความขัดแย้ง เพราะไม่ส่งผลดีใดๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าพยายามนะครับ อย่าไปสร้างหนี้สินโดยไม่จำเป็น ยกตัวอย่างเช่นบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องไปสร้างหนี้สินเพื่อให้เราเองรู้สึกว่าเราจะมีจะได้หรือมีอะไรบางอย่างเพิ่มเติม เพราะว่ามันจะเป็นหนี้สินทำให้คุณหงุดหงิดและจุกจิกใจ คำว่าหนี้สินนั้นคนเรามีกันได้แต่หนี้สินที่ไม่จำเป็นพยายามเลี่ยงหรือถ้าเกิดสมมุติเราจะไปซื้อบ้านก็ซื้อในลักษณะที่มันพอเหมาะพอจอกับรายรับของเรานะครับอย่าไปทำอะไรที่มันเวอร์จนเกินไปเช่นไปสร้างหนี้สินและทำให้ต้องมีการผ่อนชำระต่อเดือนเยอะๆอย่างเนี้ยเลี่ยงได้ขอให้เลี่ยงนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมีน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับในช่วงที่ดาวราหูมาอยู่ในเรือนวินาศตรงนี้อะไรที่เป็นเรื่องผิดกฎหมายหมิ่นเหม่ต่อกฎหมายหรือทำแล้วมันไม่สบายใจก็อย่าไปทำตามที่ผมบอกว่าอาจมีคนอาจจะมาลงทุนให้คุณให้คุณทำให้คุณออกหน้าเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงธุรกิจที่ผิดกฎหมายนะครับผมหมายถึงสิ่งที่มันถูกต้องตามกฎหมายซึ่งมันก็ทำกันได้อยู่แล้วในลักษณะที่บางทีก็เห็นว่าคุณมีศักยภาพแต่เขามีทุนเขาก็อยากจะร่วมทำกับคุณตรงนี้แต่อะไรที่ผิดกฎหมายหรือเสี่ยงต่อกฎหมายหรือสีเทาๆอยากจะให้ชาวลัคนาราศีมีนเลี่ยงในทุกๆกรณีนะครับนี่คือสิ่งที่นะครับเป็นถ้อยคำพยากรณ์จากซินแสหมิงถึงชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่านขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านโชคดีคิดสิ่งใดประการใดสำเร็จดังใจทุกประการอย่าลืมนะครับอย่าไปสร้างศัตรูในงานหรืออะไรที่มันทำให้เกิดศัตรูเลี่ยงได้เลี่ยงเลยแล้วคุณจะเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีทีเดียวพยายามอย่ามีศัตรูเพราะว่าราหูเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีแล้วมันเล็งไปยังเรือนอาริด้วยอืมก็นี่แหละครับผมถึงให้ ระมัดระวัง นะครับหรือใครจะมาเป็นศัตรูด้วยพยายามอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องเลี่ยงและถอยออกมาเลยดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นศัตรูในเรื่องของธุรกิจการงานหรือไม่ชอบมาไม่ถูกอัธยาศัยกันในเรื่องใดก็ตามก็เลี่ยงๆออกมาซะถือว่าดีนะครับ happy ที่สุดขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ